กัดครับอยู่อยู่ อยู่ กัดครับ อยู่ครับอยู่ อยู่ นี่แน่ ลอยขึ้นมาเลย กัดครับ อยู่ครับตัวเล็กนะครับตัวนี้ อยู่ครับ กัดครับ กัดเลย ส่งนานไม่ได้ครับ ไม้นี่ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนทุกท่านนะครับ พบกับผมช่อง Noom Fishing นะครับวันนี้ก็จะออกมาตกปลาช่อนหมายคลองธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มากับเจ้ารอก Weebas วี แปด นะครับ กับรอกราคาไม่ถึงพันนะครับ อีกหนึ่งตัวครับที่ผมใช้อยู่นะครับก็ใช้ดีพอสมควรครับก็โอเคเลยกับสำหรับราคารอกที่ไม่ถึงพันนะครับ มารอลุ้นกันครับ ว่าจะมีตัวให้พี่ๆนาๆได้รับชมไหมนะครับ กัดครับ ไม้เดียวกัดแล้ว กัดแล้วคายครับ กัดครับอยู่อยู่ อยู่ครับ นี่ ใส่ป่า นี่ครับ ตัวเล็กๆครับ เต็มป่าครับตัวนี้ หนึ่งแต้มครับผม มาลุยกันต่อครับ กัดครับ อยู่ครับอยู่ อยู่ นี่แน่ ลอยขึ้นมาเลย หลุดพอดีครับ นี่ครับ แต้มที่สองครับ ใสสวยขึ้นมาหน่อยครับ ฝากผลงานด้วยครับ ลุยกันต่อครับ มาครับ เจอไม้เด็ดครับ กัดไม้ต่อไม้เลยครับ นี่ครับ ปลาขึ้นเยอะนะครับตัวไม้นี้ กัดครับ อุ้ยอยู่ โอ้คายครับ โอ้เมื่อกี้ผมเช็คสายแล้วสายมันกระตุกนิดเดียวเองครับ โอ้คายเลยครับ โอ้น่าเสียดายครับ ไซส์สวยเลยนะครับเมื่อกี้ เอาใหม่ครับ กัดครับ อยู่ครับ ตัวเล็กนะครับตัวนี้ อยู่ครับ อยู่ครับ เบรกหวานๆครับ มาแล้วครับ เก็บสายสั้นแล้วโยกนี่ครับ แต้มที่สามครับ เต็มปากครับตัวนี้ หมายเดียวครับสามแต้มเลยครับวันนี้ ลุยกันต่อครับตีย้ำดูว่ามีอีก มาลุยกันต่อครับ เอา ลืมตีไล่สายครับ หมายที่เขา ลอกลงแหลงข่ายนี่ อย่าปล่อยให้ผ่านอย่าปล่อยผ่านครับ ลองตีดูครับ บางทีเขาลงแหลงข่าย ปลาเขาอาจจะเอาไปไม่หมดครับ พอเอาปลาไปไม่หมดคราวนี้สวะมันไม่มีแล้วครับ เวลาเราตีมันจะตีง่ายกอง่ายครับปลาเขาจะกัดครับ หมายนี้ก็ได้สามแต้มแล้วนะครับ ตีย้ำไปเรื่อยๆครับเผื่อมีตัวออกมากัดอีกครับ คลองไม่ใหญ่นะครับ แต่ปลาเยอะครับคลองนี้ กัดครับ กัดเลย ส่งนานไม่ได้ครับไม้นี่โอ้ยคุด ตึงๆไว้ โอ้ไซส์สวยเลยครับ สวยจริงไหม อย่าหลุดนะ เด็ก อ้าวเอาละครับ นี่ครับ แต้มที่สี่ครับ ไซส์พอๆกันเลยครับ ฝากผลงานด้วยครับ เกาะกันต่อครับ เอา โอ้โหกัดแล้วคายครับ โอ้ยอย่าเด้ออย่าเด้อ โอ้กัดดีมากครับไม้ไม้นี้ กัดแบบ ไม่ได้ตั้งตัวเลยครับเมื่อกี้ ครับ มาลองไม้นี้กันครับ มีกัดครับ แต่ตัวเล็กครับ ครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ วันนี้ก็ได้ปลาไปทั้งหมดสี่ตัวนะครับพอดีเจอหมายเด็ด กัดดีมากครับหมายนั้น ตอนนี้ก็เวลาหกโมงละหกโมงนิดๆครับใช้เวลาตกหนึ่งชั่วโมงครับ ใช้เวลาหลังเลิกงานครับ สำหรับพี่ๆน้าๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่อง Noom Fishing ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ